อ้วนผอมชวนตะลุยอ้วนผอมชวนตะลุย
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอ้วนผอมชวนตะลุย
ค่ะวันนี้จะเห็นว่าเรามีอ่า background สวยๆด้านหลังนะคะ ซึ่งเรากันอยู่กันที่
ค่ะ All Art กระบี่ค่ะ All Art กระบี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมายังไม่ทราบก็คืออะไรคะน้องบี
เป็นสถานที่ที่น้องๆนะคะ สามารถเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะเกือบทุกแขนงเลยค่ะที่นี่ทั้งการวาดภาพระบายสีแล้วก็ปั้นนะคะหรือว่าการจะ
ใช่ การปั้นนะคะ
adapt เอาสิ่งของมา paint ลายก็ได้นะคะ ก็จะมีสินค้าให้ทุกท่านได้ดูกันนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าพูดถึงคำว่าสิ่งของ paint ลายนะคะ แอบมองแอบมองฝั่งนู้นค่ะน้องบีเห็นอะไรไหมคะ
ค่ะก็จะเห็นเป็นสินค้าต่างๆ ทั้งเสื้อยีนนะคะแล้วก็รองเท้าค่ะ
ค่ะ
ซึ่งก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งก็คือมีชิ้นเดียวนะคะ
นี่
คือแต่ละอันเนี่ยจะมีลวดลายที่ไม่เหมือนกันนะคะอ่า
สวยงามเลยทีเดียว อันนี้เป็นสินค้าของ All Art กระบี่ของเรานะคะ
นอกจากนั้นก็จะมีรองเท้าด้วยนะคะอ่า
รองเท้านะคะ
sneaker ที่มีคู่เดียวในโลกนะคะ
ค่ะ
อ่าสนใจละสิ
เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอาจารย์นะคะ ที่อยู่ที่สถาบันแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวขอเชิญอาจารย์ปริศนาเสียมไหมนะคะ ซึ่งท่านเนี่ยเป็นศิลปินท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่ด้วยค่ะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ อยากจะสอบถามอาจารย์นิดนึงนะคะว่าเอ่อที่นี่ค่ะ เราเปิดสอนให้กับน้องๆอะค่ะ ช่วงเวลาไหน
อ๋อหลักๆแล้วจะเป็นเสาร์อาทิตย์ค่ะเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาจะมีเลิกหลังเลิกเรียนบ้าง
เสาร์อาทิตย์ หลังเลิกเรียนเสาร์อาทิตย์ในช่วงช่วงเวลาช่วง
ตั้งแต่เช้าเลยค่ะเก้าโมงเลย
ตั้งแต่เก้าโมงเลย
แล้วก็จนถึงห้าโมงเย็น
อ๋อแล้วแล้วการสอนเนี่ยก็คือจะให้น้องๆเรียนเรียนไปทางไหนซะส่วนใหญ่หรือว่าเอ่อผู้ปกครอง
แล้วแต่ความถนัดของน้องๆ
มามาบอกความถนัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เอ่อเราจะดูตามลักษณะของเด็กแต่ละคนค่ะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขามีพื้นฐานมาไม่เหมือนกัน
อืม
อือฮึ
อ่าแล้วก็สอนสอนตามลักษณะเด็กว่าคนนี้เป็นยังไงอะไรด้วยเพราะว่าเป้าหมายของผู้ปกครองแต่ละคนจะไม่เหมือนกันบางคนอยากให้ลูกเรียนเพื่อผ่อนคลายบางคนอาจจะถ้าเป็นเด็กเล็กเน้นกล้ามเนื้อมืออะไรพวกเนี้ยค่ะก็จะดูตามความเหมาะสมของเด็ก
ก็เหมาะสำหรับคำว่า All Art กระบี่เลยนะคะ ก็คือมีครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นการวาดการเขียนการระบายสีนะคะ
ซึ่งเป็นการส่งเสริมด้านศิลปะล้วนๆเลยนะคะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในนะคะสำหรับสถานที่แห่งนี้นะคะเชิญเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็เป็นนะคะผลงานของน้องๆนะคะที่
อ่า มาเรียนรู้ที่นี่นะคะ
ใช
แล้วก็มีทั้งจะเห็นว่ามีน้องๆตั้งแต่เด็กเล็ก
่
ๆนะคะ แล้วก็มีทั้งผู้ใหญ่ด้วยนะคะ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ก็มีนะคะ
ก็จะมีการเรียนแบบเฉพาะทาง เช่น สีที่น้องๆสนใจหรือว่าถนัดก็สีน้ำสีอะคริลิก
ใช่
หรือว่างานเขียนแบบภาพแรงเงาก็มีนะคะ
ใช่ก็คือพูดง่ายๆว่าถนัดด้านไหนนะคะ อาจารย์ก็จะสอนด้านนั้นให้กับน้องๆ หรือบุคคลที่เขาสนใจนะคะ เยอะมากเลยค่ะน้องบีนะคะเออแอบเห็นชิ้นงานด้านหลังค่ะน้องบี
อ่า
ชิ้นงานด้านหลังนะคะเป็นผลงานของอาจารย์นะคะ
ก็เป็น
อาจารย์ปริศนาเสียมไหมที่วาดแล้วก็นำมาโชว์ที่นี่นะคะ
ที่เป็น
แล้วก็มีผลงานของอาจารย์ที่เป็น ศิลปิน
ท่านอื่น ๆด้วยนะคะ
ท่านอื่นๆใช่ค่ะ
ที่เป็นสมาชิกของที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะพาทุกท่านเนี่ยไปชมกันด้วยนะคะ ในส่วนนั้นนะคะอ่าเดี๋ยวเราจะไปชมกันเลยค่ะ
ฝั่งนี้เลยค่ะ ว้าวชิ้นนี้สวยมากเลยค่ะน้องบีเหมือนของจริงเลย
ใช่ค่ะ แต่ว่าสังเกตเลยว่าภาพมันจะแตกต่างกันจากด้านหน้าเมื่อกี้ที่เราดูนะคะพี่คิดเพราะว่าอันนี้เขาจะดูมีความซับซ้อนหรือว่ามีเทคนิคการใช้สีที่แบบ
มัน ไม่เหมือนไม่เหมือนของอาจารย์ที่เราดูมาเมื่อตะกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
อาจารย์คะอันนี้เป็นเป็นของอาจารย์หรือเปล่าอะคะชิ้นนี้
อ่าชิ้นนี้เป็นงานของเพื่อนค่ะเพื่อนสมัยเรียนที่ศิลปากรด้วยกันนะคะ
ค่ะ
อืม
ก็จะเป็นใช้เทคนิคสีน้ำมันแล้วก็มีสื่อผสมนิดๆหน่อยค่ะตรงตรงพวกคราบสนิมสนิมตรงนี้ค่ะ
ถึงว่าเหมือนของจริงเลยค่ะอาจารย์
อืม ใช่ค่ะคนนี้เขาจะถนัดภาพแนวเหมือนจริงค่ะ
อืม
แล้วก็เหมือนเหมือนถ้าเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นเพื่อนตอนสมัยเรียนที่ศิลปากรเหมือนกันค่ะก็จะเป็นตอนนี้เป็นอาจารย์อยู่ที่เอ่อโคราชรู้สึกนะคะ
ออกแนว dancing dancing
อาจารย์เป๊กอาจารย์เป๊ก
มีมีข้างบนอีกเหรอคะอาจารย์ชิ้นงาน
ให้ผม อ่าใช่ค่ะชั้นสองก็ยังมีค่ะ
เป็นแกลเลอรี่เล็ก
นี่
ๆ ใช่ไหมคะ ที่อยู่ภายในสถานที่แห่งนี้นะ
ค่ะใช่ใช่
น่าสนใจค่ะ เดี๋ยวเราพาท่านผู้ชมไปดีกว่านะคะเชิญเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไป
เชิญเลยค่ะ
อุ้ยชิ้นนี้คุ้นๆค่ะอาจารย์ชิ้นนี้
เป็นของอาจารย์แน่ๆเลย เพราะว่าดูแล้วสี
ใช่ไหมคะ
การใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นของอาจารย์สุทธิดาค่ะอ่า
อ๋
โอ้
อาจารย์
อ อาจารย์สุธิดาบุตรแขกเป็นศิลปินท้องถิ่นใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ที่มีผลงานอยู่ที่หอศิลป์ก็มีค่ะอาจารย์
อืม
ภาพนี่สวยมากเลยนะคะ
ใช่ นี่ค่ะอันนี้ของอาจารย์สุทธิดาหมดเลยค่ะสามชิ้นตรงนี้
อืม
นะคะ
ก็จะออกแนวประมาณนี้
ทะเลพวกอ่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เชิญเลยค่ะเดี๋ยวด้านบนเลยค่ะ
เดี๋ยวเราไปด้านบนค่ะ
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ห้องเรียนของอาจารย์ค่ะ ที่ใช้สอนน้องๆค่ะ
อ่าอาจจะเห็นว่ามีชิ้นงานน่ารักน่ารักนั่งอยู่ด้านหน้านะคะอันนี้ก็คือเป็นงานของน้องๆนะคะ
ใช่ที่อยู่ตรงหน้าของเรา
ที่มาเรียนกับอ่าที่นี่นะคะ แล้วก็ความพิเศษของที่นี่ก็คืออ่าที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะ ไม่ใช่ดินน้ำมันนะคะพี่คิดไม่ใช่ที่เราเล่นกันตอนเด็ก ๆนะคะอันเนี้ย
เขาเรียกว่าดินอะไรคะอาจารย์อันนี้
อันนี้เป็นดินเกาหลีค่ะ
ดินเกาหลี
นี่ดินเกาหลีเป็นแบบนี้
นำเข้ามาจากเกาหลีเลยคะอาจารย์หรือว่ายังไง
อ่าทำไมถึงว่าเป็นเรียกว่าดินเกาหลีคะอาจารย์
อ่าดินเกาหลีก็คือมันก็เหมือนดินเบาดินเบาเนี่ยค่ะบางคนเขาก็เรียกดินเบาซึ่งลักษณะพิเศษของมันก็คือมันจะนิ่มกว่าดินน้ำมันนะคะแล้วก็
ดินเบา อืม
พอมันแห้งเนี่ยมันจะเป็นเหมือนโฟมเลยค่ะเนี่ยมันจะแห้งแล้วมันจะเบา
อ๋อมันก็จะไม่บุบสลายไป
อ่ามันจะเบาเหมือนโฟม
แล้วพอเขาโดนความร้อนนี่เขาจะไม่ไม่สลายตัวเหรอคะอาจารย์
ไม่เป็นไรค่ะนี่แต่
ไม่เหมือนดินน้ำมันใช่ไหมคะ
อ่าแต่อย่าอย่าเผาแล้วกัน
อย่าบอกแล้วกัน
ก็ เห็นมีการกระซิบกระซิบบอกมานิดนึงว่าไม่มีอันตรายด้วยนะคะ
อืม
ไม่เป็นอันตรายสำหรับน้องๆที่มา
ที่นี่ น้องๆ
ใช่ค่ะ
เรียน
เด็กๆ
น้องๆ
ด้วย
ที่มาทำ
ใช้ได้สบาย
ใช่ไหมคะ
ที่นี่ด้วยนะคะ
มาก
อืม
อ่าไหนๆเราก็มาที่นี่แล้วก็ขอโซโล่ผลงานสักหนึ่งชิ้นนะคะก็คือทำดอกกุหลาบดีกว่าค่ะ
อืม
เราก็ใกล้กับ
ค่ะใกล้เทศใกล้กับเทศกาลวาเลนไทน์เนาะอาจารย์บอกว่ามาสอนปั้นดอกกุหลาบดีกว่านะคะ
อ่า นี่คือผลงานของเรานะคะ
นี่นะคะ
เออ
สวยค่ะอาจารย์
ใช่ใช่แล้วเราก็วางไปได้เลยค่ะ
โอเค
อ่า
แอบกระซิบนิดนึงว่ามีอีกห้องมันมีห้องลับอีกห้องหนึ่ง
เดี๋ยวมีห้องหนึ่ง
โอเคค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเชิญไปห้องลับฝั่งนู้นเลยนะคะ ก็เป็นอีกห้องหนึ่งนะคะ ที่อาจารย์ใช้สอนน้องๆนะคะ ที่มาเรียนที่นี่นะคะ
ค่ะ ก็จะเห็นว่ามีอ่าอุปกรณ์เยอะแยะนะคะทั้งสีสันต่างๆนะคะ
อุปกรณ์
ก็น้องๆคนไหน
ถ้าสนใจนะคะ
สนใจนะคะ ก็มาเรียน
ให้อาจารย์นะคะ ฝากร้านนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่สนใจสามารถเข้ามาสมัครอะไรยังไงคะอาจารย์
ค่ะก็ All Art กระบี่นะคะจะเปิดสอนตั้งแต่เด็กสี่ขวบขึ้นไปนะคะแล้วก็มีระดับผู้สนใจก็มีค่ะสามารถเลือกเรียนได้ว่าสนใจอยากเรียนแบบไหนนะคะ
อืม ค่ะสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถเข้ามาสมัครได้เลยนะคะ
ที่อ่า All Art กระบี่นะคะ
All Art กระบี่
ค่ะ search ได้เลยค่ะทั้งเพจแล้วก็
สำหรับ
Facebook Instagram All Art กระบี่ค่ะ
ชื่อตามนี้เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ
ทั้ง
เรารายการอ้วนผอมชวนตะลุยนะคะ ก็ขออ่า
ค่ะ จบรายการแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
จบการแต่เพียงเท่านี้นะคะแล้วก็ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าเราจะพาไปตะลุยที่ไหนหรือว่าพาไปชม
ค่ะ คลิปหน้าจะพาไปที่ไหนในจังหวัดกระบี่ที่ใกล้เคียงพื้นที่ในตัวเมืองหรือนอกพื้นที่ก็อาจจะมีบ้างนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเรา
ก็จบกันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ